สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน พบกันวันนี้เที่ยงวันครับ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด รัฐบาลโอนเงินหมื่นผู้สูงอายุแล้วนะครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐเอาไว้และตรวจผลการลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐปรากฏว่าได้รับสิทธิ์นะครับ และผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในไม่เกิน ยี่สิบสอง มกราคม หกแปด ก็มีการโอนไปแล้วนะครับ โดยวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรได้ทำการกดปุ่ม Kick Off โอนเงินในช่วงเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมาวันนี้ครับ แต่จริงๆแล้วเรื่องระบบการโอนโอนตั้งแต่กลางคืนที่ผ่านมา ประมาณตีสองเศษๆก็เริ่มโอนแล้วนะครับ ก็มีคนได้เงินเข้าบัญชีไปแล้วนะครับ ไปเบิกมาใช้มาจ่ายได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เงินฟังก่อนนะครับ มีรายงานข่าวจากสื่อว่า กรมบัญชีกลาง ระบุว่าคนที่ได้รับเงินช้าหน่อยอาจจะ ประมาณบ่ายสองเพราะว่าการโอนนี่จะมีการโอนไปเรื่อยๆตั้งแต่เมื่อคืนนี้เป็นต้นมานะครับตีสองตีสาม แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้รับเงินก็รออาจจะรอจนถึงบ่ายสองเพราะว่า กรมบัญชีกลางคาดว่าการโอนจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วเสร็จวันนี้ประมาณบ่ายสอง โอนประมาณสามล้านคนนะครับสามล้านกว่าคน สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ ทีนี้มีท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาถามว่าการโอนเงินหมื่นมีโอนมีโอนวันอื่นอีกไหม นอกจากวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมหกแปด สำหรับการโอนรอบแรกนะครับสำหรับผู้ที่มีความพร้อมแล้วก็คือตรวจผลการลงทะเบียนด้วยแอปทางรัฐแล้วปรากฏว่าได้รับสิทธิ์และผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในไม่เกินยี่สิบสองมกราคมหกแปด ตามข่าวครับเขาบอกว่าโอนวันนี้แหละโอนวันเดียวเท่านั้นสามล้านกว่าคนนี่ครับ โอนวันเดียวนี้นะครับ ยกเว้นคนที่โอนไม่สำเร็จ ก็อาจจะยกไปโอน รอบโอนซ้ำอีกสามครั้ง อาจจะมีคนที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในไม่เกินยี่สิบสองมกราคมแต่โอนไม่สำเร็จวันนี้ก็ก็เป็นไปได้ ก็จะไปโอนรอบเก็บตกอีกสามครั้ง ส่วนคนที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ช้ากว่ายี่สิบสองมกราคมหกแปดนะครับ ก็ จะโอนรอบเก็บตก ซึ่งมีการโอนรอบเก็บตกทั้งหมดสามครั้งครับวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกแปดโดยใครที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ หรือใครที่ผูกพร้อมเพย์ช้ากว่ายี่สิบสองมกราคมหกแปด และผูกพร้อมเพย์ภายในไม่ช้ากว่ายี่สิบห้ากุมภาพันธ์หกแปด จะได้รับการโอนเก็บตกครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกแปดนะครับ ส่วนใครผูกพร้อมเพย์ช้ากว่ายี่สิบห้ากุมภาพันธ์หกแปด แต่ผูกพร้อมเพย์ภายในไม่เกินยี่สิบห้ามีนาคมหกแปดจะได้รับการโอนเก็บตกในครั้งที่สอง ยี่สิบแปดมีนาคมหกแปดนะครับ ถ้าวันที่ยี่สิบห้ายังไม่ผูกพร้อมเพย์อีกยี่สิบห้ามีนา ก็ผูกพร้อมเพย์ช้ากว่านั้น ก็ผูกได้แต่ไม่เกินยี่สิบสามเมษายนหกแปดก็จะได้รับการโอนยี่สิบแปดเมษายนหกแปดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าโอนรอบเก็บตกคำว่าโอนรอบเก็บตกก็หมายถึงโอนให้คนที่ยังไม่ได้รับเงินในวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมหกแปดก็ไปโอนรอบเก็บตกแทนนะครับ ซึ่งถ้าโอนรอบเก็บตกครบสามครั้งแล้ว ผู้มีสิทธิ์ยังไม่ได้รับการโอนเงิน รัฐบาลก็จะเลิกโอน ถือว่าไม่ประสงค์รับสิทธิ์จากโครงการนะครับ อันนี้ก็นำมาแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับวันนี้ และก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่รับผู้ที่ได้รับเงินไปแล้วนะครับ ส่วนที่ผู้ที่เงินเข้าช้าหน่อยอาจจะรอถึงบ่ายสองวันนี้นะครับ ถ้าหลังบ่ายสองไปแล้วยังไม่ได้เลยก็รอรับโอนรอบเก็บตกสามครั้งอีกต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ